หนึ่งในหน้าที่สำคัญของสวชุดนี้ก็คือไปทำการพิจารณาผ่านกฎหมายในสภาสวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในร่างกฎหมายที่ภาคประชาชนจับตาคือร่างพรบคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เดี๋ยวจะมีโอกาสผ่านมือสวชุดนี้แน่ๆนะคะแต่ก่อนจะไปสู่ขั้นตอนการรับรองกฎหมายซึ่งกฎหมายเป็นความหวังแน่ๆค่ะวันนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมดูภาพล่าสุดจากระนองนะคะคุณวิทวัส เทพสงฆ์นักข่าวพลเมืองเครือข่ายชาวเลอันดามันค่ะ ปักหมุดพื้นที่ที่เตรียมประกาศพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์มอแกนที่อาศัยบนเกาะจังหวัดระนองรวมสามเกาะประชากรชาติพันธุ์ที่นั่นประมาณสักกว่าห้าร้อยคนหรือเรียกได้ว่าร้อยละยี่สิบของประชากรชาติพันธุ์นะคะโดยครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมลองชมภาพกันหน่อยนะคะเป็นการลงพื้นที่ร่วมกันของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือที่เราคุ้นชื่อกันในนาม พี มูฟ ค่ะ ไปร่วมกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรมูลนิธิชุมชนไทยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงไปรับฟังปัญหาของพื้นที่สำรวจข้อมูลวิถีชีวิตวัฒนธรรมสถานการณ์ปัญหาชุมชนในพื้นที่ชาวเลบ้านเกาะช้างชุมชนชาวเลบ้านเกาะพยามแล้วก็ชุมชนชาวเลบ้านเกาะเหลานะคะ ไปรับฟังเสียงด้วยแล้วก็ไปวิเคราะห์สถานการณ์ไปจัดทำแผนที่พื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ติดตามรายงานจากคุณวิทยวัฒน์ค่ะ
นี่เป็นการล่องเรือนะครับจากปากน้ำระนอง แล้วก็ผ่านเกาะสองนะครับฝั่งพม่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ห่างออกไปเพื่อที่จะไปที่เกาะเหลาและก็เกาะพะยาม ทุกคนครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละครับที่พื้นที่เกาะเหลานะครับ ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับมาเจอกับพี่น้องมอแกนที่มาต้อนรับเราครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หลังนี้อยู่กันกี่คนครับ สามคนในชุมชนมีอาชีพอะไรบ้าง
อาชีพประมงก็เรื่องอวดปูอวนกุ้งนี่เนี่ย ด้านหลักมึกหลักมึกที่ว่าเขาลอยหลักมึกอย่างอย่าง เรือเยือบเราเงินก็ห้ายางเหมือนกันบางวันบางวันก็ไม่ใจได้เขา ตอนนี้ราคาปูก็ลง น้ำมันก็แพง อ้วนแพง บางทีบาทด้วยเลยผม
มอแกนนะคะมีเรื่องที่ว่าจะต้องช่วยกันแก้ไขหรือบูรณาการต่างๆ อย่างเช่น หนึ่งในเรื่องการศึกษา ของเด็กนะคะ เด็กมอแกนนี่จะด้อยเรื่องการศึกษามาก และก็ สองเรื่องสิทธิ์เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตรประชาชน ซึ่งเรื่องที่กล่าวมานี่นะจะเป็นเรื่องที่ว่าเร่งด่วนมากที่สุดค่ะ เพราะอยากจะให้แก้ไขแบบเร่งด่วน และก็สามเรื่องอาชีพ อาชีพนะคะของที่นี้ก็คือบางครั้งกุ้งหอยปูปลาที่หามาได้นะคะ ถ้าเขาปิดไม่ซื้อก็ไม่ซื้อเลย ถึงแม้จะขายได้ก็ในราคาที่ถูก และก็คุณภาพชีวิตนะคะ อยากจะให้ มอแกนเขาก็คือกลุ่มของชนเผ่าเหมือนกันนะอยากจะให้เขาเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเช่น เรื่องน้ำเรื่องไฟซึ่งอุปสรรคมากบางครั้งบางพื้นที่นะคะสามคนนี้น้ำจะบริโภคจะไม่จะหายากมากจะลำบากมากเรื่องน้ำเรื่องอะไรค่ะ
เกาะพะยามเป็นเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าชุมชนชาวเลจะอยู่คล้ายๆแบบออกไปอีกพื้นที่หนึ่งอ่ะซึ่งซึ่งไกลพอควรเลยแล้วก็ไม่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 เข้าถึงไฟแล้วแล้วก็น้ำก็ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ด้วยเช่นกันทั้งสองเกาะนะทั้งเกาะเหล่าแล้วก็ทั้งเกาะพะยามเนี่ยก็ไม่มีทั้งน้ำทั้งไฟก็อันนี้เป็นปัญหามากนะครับที่เราจะได้รับ ได้รับผลกระทบในแง่ของการที่จะไม่สามารถที่จะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือพยายามจะมาทำสองเรื่องนะครับอันที่หนึ่งคือเราพยายามอยากจะต้องสำรวจไอ้ตัว ข้อมูลของชุมชนเนาะโดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์ชุมชนว่าชุมชนอยู่มาตรงไหนยังไงบ้างซึ่งเราก็พบว่า ชุมชนมอแกนที่นี่ก็ มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันกับสามเกาะใช่ไหมครับคือเกาะเหลาเกาะพะยามแล้วก็เกาะช้างคือใครเดินทางไปมามาตลอดเพราะฉะนั้นเป็นชุมชนที่ใช้พื้นที่บริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นอันอันนึงที่เราพยายามพยายามจะทำหลังจากนี้ต่อไปคือว่าการทำกำหนดเขตพื้นที่คุ้มครองซึ่ง จะครอบคลุมทั้งทั้งสามเกาะ
ขยายกันว่าทั้งสามเกาะอยู่ตรงไหนนะคะวันนี้ชวนคุยกันในรายการกับคุณไมตรีจงไกลจักรค่ะ